สวัสดีครับพูดด้วย
สวัสดีครับ
น้องสกายอยู่ไหนครับตอนนี้
น้องสกายอยู่คาเฟ่
คาเฟ่อะไรครับบ้านอะไรครับ
บ้านหมี
หมีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เต็มเลย
ชอบไหมครับชอบหมีไหมครับ
ชอบสกาย
หมีเยอะแยะเลย
เนี่ย
น้องสกายเห็นหมีกี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัวเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
คาเฟ่บ้านหมี
นะครับผมกำลังจะพาน้องสกาย
ไปกินขนม
มากินขนมครับ
มาดูว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะ
มีเมนูอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็
มีมุมถ่ายรูปกี่มุม
อยากกินคัพเค้ก
มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ
ครับผมมาดูกันนะครับ
หมีเยอะมากค่ะ มุมเคาน์เตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ หมีเต็มร้านเลย
ที่เขาแต่งสวยมากนะครับผมเป็นแบบน่ารักน่ารัก
ไปนั่งกับหมีเหรอครับ
หมีภาษาอังกฤษ
อร่อยไหมคะ โอ้ย อันนี้กับข้าวอันไหนอร่อยกว่า อันไหนขนมกับข้าวอันไหนอร่อยกว่าครับ
ขนม
ตอบชัดมากเลย ดูบรรยากาศโซนนอกบ้างนะคะ ก็จะมีที่นั่งค่ะ แล้วก็มี <laughs> จุดเล่นๆให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ แล้วก็ move ออกมาย้ายมานั่งข้างนอก
ต้องล้างมือเนี่ย
ใช่ต้องล้างมือนะลูก โอ้โห แล้วมีอะไรอีกไปดูกันดีกว่า ก็จะมีมุมให้เล่นสไลเดอร์นะคะ ถ่ายรูป อากายเล่นใหญ่เลย ขี่อะไรอยู่ครับ ม้าบิน มีมุมนี้ด้วยนะคะ อยู่ญี่ปุ่นเหรอคะคุณพ่อ
สวัสดีแล้วก็ลาเลยครับ เรารอรถเมล์มารับเราอยู่
ครับ
วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
อย่าลื
กดติดตาม
มกดติดตาม
ช่องฟรี
ช่อง
ฟรี
ปีอะไร
อีชี
วลิลาสกาย
แอนวอ
วลิลาสกายพูดให้ผู้ชมฟัง
ไม่แยกจะกาย
ด้วยนะครับ
ไม่แยกจะกายแอนวอ
ให้สกายจะได้มีกำลังใจ
สกายตาด้านมีกำลังใจ
ในการทำคลิปวิดีโอ
มายังทำทุกอี โอ้
ให้ทุกคน
ให้ทุกคน
ได้ชมกันนะครับ
ได้ชมกันนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไม่อยากจะกายแอนวอ